ฮะ โอ้ย โอ้ยไม่อยากจกดักอยู่โคตรกระได เฮ็ดปานผู้บ่าวโลด อีหล่าคือเป็นตาสั่งเหรอวะ ฮะ ผู้บ่าวหลายบางไงไปนี่ Good boy good boy โอ้โห เอาแต่ลูกใหญ่ๆเลย หนูอีหยังนะหนูจะไปใส่ จะไปไหน หนูจะไปใส่
เฮ้ยช้างจึง
ฮะ หนูจะไปใส่ลูก ตื่นสองมากเลย หวีเป๋กันหวีเป๋ โอ้เป็นไก่เหรอเอ้า ขันขันขัน ขันเหรอ ไปเอาไปก่อมันแก้วอุ้ยตีไกลแล้วไป let's go
A few moments later.
มาแม่ มา อ้าว ใครเนี่ย ฮะ
หนูเป็นพี่สิ
อะไรนะ
หนูเป็นพี่สิ หนูเป็นพี่สิ
เป็นอย่างนะ
เพียงแต่
เป็นเพื่อนเสก อ๋อมาไปร้านเขาบ่
เอ๊ะเอ๊ะ
เออเออ
ไม่ช่วยหนูเลย
เออ อ๋อลูกสาว มาแต่ตอนใดเนาะลูกสาวพี่เนาะ
มันไปกับสิกมา
คือภาษากอก
ไม่กอกก็แต่เล่นโทรศัพท์
เอาไม้เบิ้ง เออเนาะ
แม่หน่อย
อามีนน้อย อามีนน้อยเอาคือเจ้าของเด็
ป้าเปิดให้หน่อย เริ่มเปิดเที่ยว
เอาซอยเขากอกมันเกี่ยวอะ ไอ้บัว
ยัง
ตื่นสามารถต้องเฮ็ดเวียก
เป่งเป่งเป่งเอาที่ดนตรีเอาดนตรี
คือไปเฮ็ดเวียก ฮะ
อ๋อ
โอ้ย
ต้อง
โอ้ยไม่อยากจกดักอยู่คนก็ได้ เฮ็ดปานผู้บ่าวโลด อบคือประกอบอบ
ดนตรีเราจะเห็นดนตรี
อบ กอกให้ไหม เฮ้ย โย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 10 กิโลลูก10 กิโลโย10 โล10 โล10 โลโย10 โล10 โล10 โลโย10 โล10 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 โลโย ออเดอร์มันมาวันนี้ออเดอร์ของลุงเหมานะครับผมลุงเหมาสั่งมา30 ถุงครับแม่
ขี่รถคันไหน
อะไรนะ
ขี่รถคันไหน
ขี้ขั้นเขียวเนี่ยนะขนาดนี้
นั่นเหรอ
ขนาดนั้นแหละ โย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  คนสวยเนาะ อันนี้ก็วัยรุ่นแสนล้านครับ จากโรงไก่ตอนนี้กลายเป็นโรงมันแก้วไปแล้ว อนาคตก็จะไล่ไก่ออกนะครับ
โอ้โหยืน
โอ้โหเสกโชว์หัวมันแก้วดิ โชว์หัวมันแก้วดิ
กองกอง
ฮะ โอ้โหมันแก้วใหญ่มาก
กอง
ขี่ขนาดเหรอลูก
ไอ้บัวกองแก้วกองแก้ว
อ่ะใบบัว อ่ะ ทำมาหากินลูก
เย้
ทำมาหากินหน่อยลูก โอ้โห it's very good good boy good boy นี่หล่ะคือเป็นตาช่างเหรอวะ ฮะ ผู้บ่าวหลายบางแง่ไปนี่ good boy good boy อยู่น้ำ มาดูสิดูน้องใบบัวกอกสิ โอ้โห เอาแต่ลูกใหญ่ๆเลย อู้ มันเกี่ยวแฝดสามมาสิ
นี่แฝดสามสามคนพอดี
เลย
นี่ดิ สามคนพอดีนี่
สามคนพอดี กอกบัวลงเอา
พ่อจ๋า
จ๋า
เอามาเล่นกันนะคะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ
แม่น้ำมันแก้วมาขายร้านก๋วยเตี๋ยวครับลูก ก่อนแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักนะครับ บวกลบ10ตอนนี้ลุงเหมาสั่งมา30ได้แล้วประมาณ10ถุง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26แล้ว27กับใบบัว ไปถ้ามีหลายคนมันก็ไวหน่อย very good เก่งแห้งเก่งแห้ง very good เก่งแห้งเก่งแห้ง
เจ๊ให้
แกให้แน่
เก่งแห้งเก่งแห้งลูกสาวพ่อส่วนลูกชายพ่อนี่ นั่งเบิ่งอย่างเดียวลูกชายเทวดา วันหนึ่งก็เล่นตาสร้างอยู่
ดาของพ่อ ดาของพ่อ ลงมาเลย
อะไร บอกปึ๊บลงมาเลยวะ
ขยัน
บัวบานนี่ลูกใส่น้ำนองนี่ เร็ว
ขยัน ความเพียรอดทน เป็นหนาขึ้นผี เชื่อใช่ไหม อยากอมทุกข์
<laughs> เออ ของแท้ดีเออ
ทำงาน
เออ เออลูกสาวพ่อไหม เก่งเหรอวะ ไอ้บัวเอาเบื้องนอกเลยลูกไปหาจกนั่นจกนี่อยู่ <laughs> เห็นที่ผู้บ่าวเลย ตื่นเช้ามานี่
ยกเนี่ย
เออไปยังไงมันขั้นเลยนั่น ตุ่มขึ้นเต็มอยู่พี่น้องลูกไส้ข่อยเป็นโรค คือมัดแล้ว มัดแล้ว เออเออ สุดยอดเลยวะ ลูกสาวพ่อไหม
วันนี้
เออนี่ของแท้มาแล้ว
นี่ใช่ครับของเดียว
อ่ะ
อาเมน
โอ้โอ้โอ้ยลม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 เสกัน โอ้ยแม่นแนวบ่นี่
ยกไปใส่
ยกมาใส่ลูกยกมาตั้งนี่ไง
เนี่ย
ยกไปให้ปูยกไปให้ปู
อ่ะ
สงสัย
อ่ะ
หนักไหม
หนักไหม
ใส่เยอะขนาดนี้
เออหนักนะเออหนักนะ
นะ ใส่เยอะนะเสก
เออใส่เยอะแล้วเนี่ย
โอ้ น่าจะใส่รถพอดีไหม
มากับเขาเนี่ย
พอดีเลย
เอาถุงนึงเอา บอกแม่ถุงนึงเอา
เนี่ยคนละถุง เมนเอ้ย เมน
พนักงานก่อมันเกี่ยว
หนุ่มเกาหลีก็ทำการ ดูมันแก้วอยู่ครับพี่น้อง เขาคัดสรรเป็นอย่างดี
เอาถุงเดียวหนู
ถุงไหนจ๊ะ
นี่อย่างลูก
ช่วยทำงานหน่อย
ว่าพ่ออ้าวพ่อซอยพ่อซื้อให้โอเค
มาถึงห้าตรงนี้หน่อยจะทำ
โอเค เสร็จไปแล้ว ครับ30ถุงเช้านี้ จะได้ขายดีแท้ตูลู่อยู่ไหม คงจะเป็น เจ้าที่สั่งเยอะที่สุดนะครับ รองมาก็จะเป็นนักกี้ฮะ เหมาได้สั่งเกือบทุกวันหมานหมานตูลู่หมาน ขายเบิดได้ว่าเลยตูลู่เด้อ จึงว่าข่อยก็ หนีกลับบ้านหมดแล้วพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับสนใจมันแก้วขายไปทั่วมวยหมด ติดต่อได้ครับ